จะไปไหนอะลูก อยากออกไปเล่นอีกเหรอ หืม จะออกไปเล่นข้างนอกอีกเหรอลูก เอาเตรียมตะกร้าไปถ้าอยากไปไป เอาเตรียมตะกร้าน้องอีกเด้อ ไปเอาของใส่ให้ครบก่อน รู้แล้วแม่รู้แล้วไปเอาอีตุ๊กตาสองตัวนั้นใส่ไปด้วยไป ไปเอาตุ๊กตาใส่ก่อนนอนแอ้งแมงอยู่นะเห็นไหมน่ะ <laughs> ไปเก็บตุ๊กตาก่อนเอาตุ๊กตาใส่ก่อนลูกไป น้อง นั่นไงอีตุ๊กตานอนแอ้งแมงอยู่นั่นน่ะ ไปเก็บมันก่อนเก็บอีตุ๊กตาใส่ตะกร้าก่อนไป มันไปเอาตุ๊กตาตุ๊กตาไปเก็บใส่ตะกร้าก่อนเก็บใส่ตะกร้าก่อน หืม ไปเก็บตุ๊กใส่ตะกร้าก่อนแม่รู้แล้วแม่รู้แล้ว หืม ไปเก็บไปเก็บน้องอ่ะน้องสองตัวน่ะไปเก็บไปเก็บมา ไปเอาน้องใส่ตะกร้ามาก่อนเล่นแล้วก็ต้องเก็บสิลูก ลักกี้ <laughs> บ่นบ่นบ่นจะเข้าไปหาพ่อเหรอ <laughs> จะเข้าไปหาพ่อเหรอน้อง <laughs> แม่ให้ไปเก็บตุ๊กตาก่อน แม่บอกให้น้องเก็บตุ๊กตาก่อนไหมลูกไปเล่นแล้วมันก็นอนแอ้งแมงอยู่เก็บให้เสร็จเรียบร้อยน่ะสองตัวนั้นน่ะรู้ไหม รู้ไหมล่ะ ไปเก็บตุ๊กตานู่นตุ๊กตาอยู่นู่นไปเก็บให้เรียบร้อยไป ไปเร็ว ไปเก็บอีตุ๊กเข้าบ้านก่อนใส่ใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยก่อนลูกไป เห็นนี่ยังนี่เห็นน้องนอนแอ้งแมงอยู่ไหมนี่ หืม จะจะเข้าไปหาจะเข้าไปข้างในหาพ่อเหรอไปเก็บอีตุ๊กมาก่อนน่ะอีตุ๊กอ่ะ มาดูแม่พาไปดูอีตุ๊กตานั่นไง สองตัวเนี้ย น่ะ น่ะสองตัวนั้นน่ะ เอาเหยียบมันแล้วน่ะตุ๊กตา <laughs> ไปเก็บก่อนเก็บให้เรียบร้อยก่อนอีตุ๊กสองตัวนี่แหม ไม่ไปหรอกไม่ออกไปหรอกไปแล้วไงเมื่อเช้าอ่ะ หืม เมื่อเช้าก็ไปแล้วไงลูก หืม ไปแล้วเมื่อเช้าก็ไปรอบหนึ่งแล้วไม่ไปแล้ว เก็บของเก็บของเก็บของ พอแล้วเล่นพอแล้ว ไม่ไปหรอก หืม ไม่ไป ไปแหละ ไปแล้วเมื่อเช้าแม่พาไปแล้วไง หืม พอแล้ว เอามาแม่เอาตุ๊กใส่ให้เอา เอาตุ๊กใส่ตะกร้าก่อนมา โอ้ย อีตุ๊ก ตุ๊ก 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 อ่ะดีๆ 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 อ่ะตุ๊กใส่อ่ะดีๆ อ่ะตุ๊กหนึ่ง ตุ๊กหนึ่ง อ่ะตุ๊กสองล่ะ ตุ๊กสองอยู่ไหน ตุ๊กสอง อันน่ะ อันน่ะ ไอ้ตุ๊กสอง โอ้ย <laughs> แย่งกันทำไม ไอ้ตุ๊กสองเนี่ย ไอ้ตุ๊กสองเนี่ย เอาใส่เนี่ย เนี่ย ไม่ไปหรอก มันมีห้องห้องมาน่ะ ห้องห้องใหญ่หน้าบ้าน รู้ไหม ห้องห้องมาไม่ไปหรอก เออ อืม เมื่อเช้าก็ไปเล่นแล้ว มันมีห้องห้องมา ห้องห้องใหญ่ แต่เขาวิ่งไล่ แต่เขาวิ่งไล่ลักกี้อ่ะ ลักกี้หนีทันปะล่ะ หืม หนีทันไหม หนีทันหรือเปล่าแม่ถาม นั่นแหละ อืม พอแล้ว ไม่ไปเล่นแล้ว เนาะ ไม่ไปเล่นแล้ว ใช่ไหม <laughs> เดินทำหน้า ไม่ไปหรอก ไม่ไปหรอก เล่นแล้วก็พอแล้ว เดี๋ยวก็แม่ก็พากันไปกินข้าวแล้ว ลักกี้หิวยัง หิวข้าวยัง หืม ลักกี้หิวข้าวได้ยัง อ่ะ น่ะ น่ะ แม่ไม่พาไปมุดเลยบัดทีนี้ อ่านดู อืม นอนเป็นจระเข้เลยบัดทีนี้ หืม เอา <laughs> กี้ เอาเรียก ไม่ไปหรอก อืม เล่นน้อง เล่นน้องไป เล่นน้องไป เอาน้องออกมาเล่นซะ ไปคาบตะกร้าเข้าบ้านไปกินข้าวกับพ่อไป ไปเร็ว ไปลุก ไปลุกไป ไปลุก เอา เอาของเข้าบ้าน ของเข้าบ้าน เอาไปกินข้าว ไปกินข้าวลูก ไปกินข้าวไปทางไหน กินข้าวไปทางไหนน้อง กินข้าวไปทางไหน เอาใส่ได้ไหมใส่ได้ไหมไอ้ตุ๊กใส่แล้วเข้าไป ไอ้ตุ๊กใส่ลงไป อาตะกร้าขึ้นดีๆ เออเอาไปอ่าทำดีๆลูกไอ้ตุ๊กใส่ไอ้ตุ๊กใส่ให้ได้ลูก อาตะกร้าขึ้นอาตะกร้าขึ้นก่อนอู้เก่งมากลูกเก่งมากเก่งเก่งเก่งตั้งตะกร้าก่อน ตั้งตะกร้าก่อน ตะกร้าตั้งให้ให้ได้ก่อนแล้วค่อยไอ้ตุ๊กใส่ อืม เอาได้หรือยังตั้งตะกร้าได้หรือยัง ตั้งได้ยัง ได้หรือยังลูก เออเอาเอาเข้าไปหัวเข้าไปในตะกร้าแล้วคุณคน <laughs> หัวเข้าตะกร้าแล้ว <laughs> เอาเอาเอา หัวเข้าตะกร้าแล้ว ไปเร็วไปกินข้าวเร็วไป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 กินข้าวไปทางไหนไปกินข้าวไปทางไหนลูก ไปกินข้าวเร็วไปกินข้าวเร็ว กินข้าวไปทางไหนกินข้าว ไปไปคาบตะกร้าไปหาพ่อมาหาพ่อแล้วพ่อพากินข้าวเร็ว เอาตะกร้าไปด้วยเก็บค่ะเก็บตะกร้าด้วยลูก เดี๋ยวแม่ไอ้ตุ๊กใส่ให้ ไปกินข้าวเล่นเสร็จแล้วเก็บของ เออไปค่ะไปค่ะไปกินข้าวเร็วไปไปไปกินข้าวไปทางไหนไปกินข้าวไปกินข้าว อิชิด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  ไปไปไปกินข้าวไปกินข้าวเดิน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  ไป ไปเร็ว เดิน ไปเรียกพ่อมาทำข้าวให้กินไป พ่อทำข้าวให้กินนะครับ ไปเร็วหิวแล้วพ่อครับพ่อไหนพ่อไหน ลักกี้ มาเรียกพ่อก่อน บอกพ่อทำข้าวให้กินกันลูกป่ะมาเรียกพ่อเออไปเรียกพ่อไปเรียกพ่อ <laughs> ไปเรียกพ่อ <laughs> บอกพ่อทำข้าวให้กินลูกไป พ่อทำข้าวให้กี้กินหน่อยครับ